มีความคิดขึ้นมาใหม่ว่าค้นให้พบคำตอบจากตัวเธอ แล้วจะเจอความจริงทุกสิ่งอันไม่ต้องไปถามใคร เราก็จะค้นของเราไปตายก็แล้วไป มีกำลังใจมากก็ทำความเพียรที่นี่มันก็มาคิด แต่ก่อนผมไม่ได้เจริญอานาปานสตินี่ ไม่ได้เจริญอานาปานผมทำสัมปชัญญะบะพะสร้าง จังหวะสร้างสติอยู่ในการเคลื่อนการไหว สร้างไม่ได้แล้วมันเจ็บมันปวดมากเลยมันจะตายเอา ทีนี้มานึกถึงในนิมิตนั้นไปเห็นรอยพระพุทธเจ้า มันก็นึกว่านี้คือทางเดินที่พระพุทธเจ้าได้เดินมาถ้าท่านไม่เดินเราจะเห็นรอยท่านแต่ หลังจากนั้นผมก็มานึกถึงสูตรนี้แหละที่เราสวดเนี่ยอหัมปิสุทังภิกขเวปุเพสัมโพธานะปิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมโนอิมีนาวิหาเรนะ อานาปานสติสมาธิ คาวิ ตังพหุลีกตังคิดว่าเออภิกษุทั้งหลายเมื่อก่อนเรายังไม่ตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่เราย่อมเป็นอยู่ด้วยวิหารธรรม คือสมาธิอันประกอบด้วยอานาปานสติมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกนี้เลย เมื่อเราเป็นอยู่ด้วยสมาธินี้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากจิตของเราก็หลุดพ้นอาสวะของเราก็สิ้นไปเพราะความไม่ยึดมั่น ถ้าฉะนั้นถ้าเธอทั้งหลายจักพึงหวังว่า ผมประทับใจสูตรนี้มากเมื่อผมตื่นขึ้นซึ่ง ตอนผมอยู่นั้นไม่มีหนังสือ ครูบาอาจารย์ท่านจะเก็บหนังสือหมดเข็มเล่มเดียวไม่ให้มีเชือกเส้นเดียวไม่ให้มีเพราะการอยู่ในห้องกรรมฐานบางทีมันวิปลาสฆ่าตัวเองตายก็ได้ พอให้นั่งสมาธิมันจะอยากอ่านหนังสือ พอให้อ่านหนังสือมันอยากจะนั่งสมาธิมาถึงช่วงนี้ผมก็นึกถึงคำสอนอันนี้ว่าโอ้นี่คือรอยเท้าพระพุทธเจ้าที่เราเห็น พระพุทธเจ้าตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็เจริญอานาปานสตินี่คือร่องรอย ก็เลยตัดสินใจว่าเลิกเลิกทำอย่างนี้ มาดูลมหายใจ เดินตามรอยเก่ารอยเดิมพุทธเจ้าไปพอผมดูลมหายใจไปเนี่ย ดูไปดูไป รู้สึกว่าวันนั้น ความเจ็บปวดอะไรอะไรที่มันจะแตกจะระเบิดออกมาเนี่ยมันเบาลงเบาลงมันคลายลงคลาย พอรุ่งขึ้นวันใหม่มันเย็น ครั้งแรกมันก็เริ่มเย็นตรงนี้เย็นเอาเย็นอยู่ในนี้ขึ้นมาเย็นนี้ แล้วมันก็มาเย็นแสนจะเย็นอยู่ในขมองเหมือนเอาน้ำแข็งมาฝังอยู่ในขมองเหมือนมันไหล เอิบอาบเต็มไปทั้งตัวเอ๊ะ อะไรไม่เคยพบเคยเห็นมันเย็นยังไงมันเย็นยังไงนะ บ้า ความง่วงเหงาหานอนมันก็ไม่มีกำหนัดขัดเคืองลังเลสงสัยฟุ้งซ่านรำคาญนิวรณ์ทั้งห้ามันชวนกันหนี เหมือนมันชวนกันหนีหมดเลย นอนก็พอดีกินก็พอดีเองมัน พอหลับไปปั๊บถึงเวลาตื่นมันตื่นปั๊บ ตื่นมาจำใส ไม่มีง่วงมีซึมอืมแล้วก็เย็นก็ถึงว่าอาเสจนะโก สภาพอันสงบปานี่ชื่นใจอ๋อนี่อาเสจนะโก ทีนี้ก็มานึกถึงว่า เมื่อก่อนนั้นมันทุกข์เหมือนลูกศร บัดนี้มันเย็นนี่มันจะเกิดอะไร มันเป็นสุข ก็นึกถึงคำที่พระพุทธเจ้าพูด โยสุขขังทุกขโตอทัคขิ เธอจงเห็นความสุขนี้เป็นเสมือนความทุกข์ โยทุกขังอทัคขิสันโตจงเห็นความทุกข์เปรียบเสมือนลูกศร หลังจากนั้นก็บอกว่าอทุกขังมัทุขสันตังอทัคขินังอนิจจโต จงเห็นความไม่สุขไม่ทุกข์ที่มันละเอียดยิ่ง นั้นว่ามันไม่เที่ยง ตรงนี้เคยเห็นว่าอันเย็นๆเนี่ย มันจะทุกข์ มันจะทุกข์แม้มันจะสุขนี่มันจะต้องทุกข์ บอกตัวเองว่ามันจะทุกข์ มันเย็นอยู่นานนะเย็นอยู่นาน เป็นครึ่งเดือน เย็นกลางวันต้องเอาผ้ามาปิดหัวไปแดดแดดมันก็เย็นเย็นคางนี่กัดไว้ไม่ฝั่งคางมันจะสั่น งับ เย็นจนสั่นไม่ใช่หนาวนะเย็น หูก็ได้ยินเสียงเสียงไม่ใช่เสียงที่นี่ เสียงอยู่ข้างนอก ข้างบนดังนิ่มนวลไพเราะมากถ้าเราตั้งใจฟังมันจะหิ้วละลอยละล่องไป กายมันก็นุ่มนวลจิตใจมันก็อ่อนโยน เห็นใครต่อใครเห็นโลกเนี่ย มีแต่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ไม่ได้มองไปในแง่อกุศลทั้งหมดคิดถึงบาปถึงบุญถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องถึงคนโน้นคนนี้ถึงคุณค่าพระศาสนาพระพุทธเจ้าที่ท่านสั่งสอนมามันเกิด ความฮึกเหิมขึ้นมาว่าเราปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเพียงแค่นี้นิดเดียว นิดเดียวหนึ่ง มันก็ได้พบได้เห็นสภาพอย่างนี้ ถ้าจะมากกว่านี้ มันจะไม่เห็นอีกหรือที่ท่านได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเตือนก่อนหลังจากนั้นมันจะเกิดความ พอใจที่จะทำความเพียร ทีนี้ เมื่อความสุขความเย็นอันนั้นผ่านไป จิตมันเฉย มันเฉย มันไม่คิดอะไรเลยแต่ละวันละวันทีนี้เป็นคนโง่โง่ ตรงนี้เราไม่รู้นี่คืออทุกขังมทุกขังสันตัง ความไม่เป็นสุขความไม่เป็นทุกข์ที่มันละเอียดมากอทักขินังอนิจจโตให้เห็นมันไม่เที่ยงตรงนี้ดูยาก ทุกข์ยังดูง่ายเพราะมันเห็นง่าย สุขก็ดูง่ายเพราะมันเห็นแต่พอไปถึงไอ้ที่มันเฉยๆเนี่ย ดูไม่เป็น ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้มันคืนมันก็บ่คืนบัดนี่ ว้ายมันคือโง่ตายแท้นอนนี่นะมันโง่ตัวนี่ว่าท่าน คืนยังก็บ่คืนโจโลอยู่คือคนตายนี่หากินของเป็นอยู่บัดนี่ ความจริงเราไม่รู้เลยว่านี้คืออทุกขมทุกขเวทนา เพราะนั้น อานาปานสติเนี่ยมันเป็นที่รวมลงแห่งสติปัฏฐาน ดูลมหายใจนั้นเป็นการดูกาย แต่ถ้าดูลมหายใจให้ดีๆจะเห็นเวทนาคือเห็นสุขบ้างเห็นทุกข์บ้าง เห็นเฉยๆบ้าง เดี๋ยวนี้พอมานั่งสมาธิปั๊บบางคนก็ทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยร้อนรนกระวนกระวายขึ้นมาทันที ขันเศร้าสมาธิก็คือจึงซื่อๆอยู่เนี่ย เอ๊ะมันจึงได้นอครับว่าพอมานั่งปั๊บมันเหือก็จะไหลขึ้นน้ำได้กับมันไหลแถบมันนี่จนที่บ่มีบนไฟ ลิ้นก็บักใหญ่จุลูขึ้นบ่มีหัวบันสิไว้ในปากก็มีมือนี่ก็จะสิว่างว่ามันได้เป็นอันห่อนห่อนขึ้นมาปั๊ด มา นั่งอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นหยัง นั่นเราไม่รู้ พอดูลมหายใจเข้าไปเนี่ยจะเห็นทุกข์บางคน แต่บางคนพอวางปั๊บ ว่านั่น เขาว่า ไปแล้วเพิ่นนั่นบ่ห่อนบ่หนาวยังไปน้ำไผเลย เนี่ยมันมีสุขมันเป็นวิหารธรรมของมันอย่าง เห็นหยังก็บ่อยากเฮ็ดได้บัด เฮ้ยไปนั่งเบิ่งลมซะก่อนพะว่านั่งปั๊บงับ แล้วเลยเพิ่นนั่น เนี่ย ได้อันนึงเสียอันนึงบัด ทีนี้บางคนจะละเอียดกว่านั้น อย่างกรณี มีความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย ทุกข์จะทุกข์ผิดปกติที่เราเคยทุกข์มานั้นมันยังไม่ทุกข์เท่ากับมาดูลมหายใจเวลามันจับความทุกข์ได้ ลมหายใจนี่ก็เข้าไปบีบไปคั้นกันเอง ทุกข์ไม่มีที่จะไว้ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันทุกข์ไปหมดเลย ทีนี้ถ้ามีสติมีสัมปชัญญะมีวิชาการฟังรู้ว่าโอ้นี่คือความทุกข์ที่เราจะต้องกำหนดรู้ย้อนคืนมาดู เจ้าของ เจ้าของผู้เป็นเจ้าของทุกข์คือจิต คืนมารู้ผู้รู้ว่าทุกข์ มันไผทุกข์กันนี่ก็บังมันทุกข์ก็ทุกข์กันเนี่ยยืนดูนั่งดูเดินดูอย่างเงี้ย พอเราตามไปตามไปก็จะไปถึงที่สุดทุกข์ ที่สุดทุกข์ก็คือทุกข์ที่สุด มันตีกลับกันทีเดียวนะเหมือนไฟฟ้าช็อตแป๊บเดียว เหมือนฟ้าแลบแป๊บเดียวนั้น มันจะไปถึงจุดไคลแม็กซ์ลิกของมัน มันจะถามกันเองว่ามันไผทุกข์อยู่เนี่ย คำตอบในสวนเปี้ยงลงมาเลยไม่มีใครทุกข์โว้ยโง่เฉยๆอุปทานตัวนี้วาบเลยความทุกข์เนี่ยหายวับ นิโรธปรากฏขึ้นตรงนั้นคือนินี่แปลว่าไม่มี โรธะที่กั้งขอบเขต นิโรธะแปลว่าไม่มีอะไรจะกั้งจะกั้นทุกข์เอาไว้ทุกข์ไหลหนี แต่ทีนี้มันไม่รู้จะแปลอย่างไรครูบาอาจารย์แปลจังได้ก็ยังบ่ทันได้อมความดี ก็เลยแปลว่าดับทุกข์ ให้มันแล้วเส้นมันบอกอย่างความจริงนิโรธไม่ได้แปลว่าดับทุกข์ ไม่ถูกแต่ไม่ถึงกับผิดไม่ผิดแต่ก็ไม่ถึงกับถูก มันมันยังไม่สามารถหาคำแปลมาได้ชัดเจนมา มา อมความได้ชัดเจน นิเป็นอภาวะธาตุโรธะแปลว่าที่กั้น ขอบเขื่อน ทีนี้มันมันไม่มีมันมีนิอยู่ตรงตรงข้างหน้านิโรธะก็ไม่มีอะไรที่จะกั้นเอาไว้ จะกั้นความทุกข์กั้นอารมณ์นี้ไว้มันก็ไหลหนี เหมือนเหมือนเหมือนน้ำ อยู่ในใบบัวใบบอน ใบบัวใบบอนนิโรธ ไม่มีอะไรกั้นนิโรธะในใบบัวใบบอนไม่มีอะไรกั้นน้ำเอาไว้น้ำก็ไหลหนี แต่ก่อนเรามันทุกข์ทุกข์เพราะมันกอบมันกั้นทุกข์เอาไว้ว่ากูทุกข์ไว้ บางเรามันจะกลับมาทุกข์นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์โอ้ยจะมาทุกข์กระดอกมันมีเรามีกู อหังการะมามังการะมีตัวกู้มีของกู พอพอเราย้อนคืนกลับมาดูว่า ดูสภาพของความทุกข์ ดูผู้เป็นเจ้าของทุกข์คือใคร ก็จะไปเห็นตัวอุปทาน พูดพูดพูดภาษา บาลีท่านเรียกว่า สภาวะ วิสยัง สภาวะวิสยังเธอจงดูเป็นสภาวะวิสยัง คือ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 ดูแบบสภาพที่มันเป็นไม่ใช่เป็นสกะ สกะวิสยัง สกะวิสัย ดูว่าตัวเราเป็นผู้ทุกข์เรานี่ทุกข์อันนี้ทุกข์ของเราเราเป็นผู้ทุกข์ไม่มีเรา แต่ดูสภาพทุกข์นั้นดูสภาพจิตที่ไปเป็นเจ้าของทุกข์ผู้ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า object object คือคือดูแบบสภาวะวิสัย ในในอันในในสติปัฏฐานเนี่ยมุ่งให้เราดูอะไรเป็นสภาวะ อย่างว่าให้เห็นกายในกาย แต่พวกเรามันไม่เห็นกายในกาย มันเห็นกายเป็นคน เห็นกายเป็นหญิงเห็นกายเป็นชาย เห็นกายเป็นงามเห็นกายเป็นหล่อเห็นกายเป็นขี้ริ้วขี้เหร่ ยางดงๆมาหันเห็นว่ากายตัวหันยางดงๆมาหัน มันก็เศร้างามเลยนะอันบอกโอ้ไทยบ้านใดคือผู้งามแท้เพราะว่า เพราะว่าสิ่งที่ดูกับไม่เห็นกับไพล่ไปเห็นสิ่งที่ไม่ได้ดู โยทิฏฐังนะตังปสติ โยทิฏฐังตังนะปสติสิ่งที่ดูกับไม่เห็นแต่ไปเห็นสิ่งที่ไม่ได้ดู ท่านบอกให้ดูกายในกายไปเห็นคนในกาย อย่างเนี้ย มันเป็นสกะวิสัย สกะวิสัยคือดูแบบเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาขึ้น ถ้าเป็น สภาวะวิสัย เป็น objective ไม่เป็นแบบ subjective มันก็จะเห็นลักษณะนี้เพราะนั้นเมื่อเกิดความทุกข์เกิดขึ้น ก็ดูสภาพของความทุกข์ในจิตในใจว่า ในนี้ อาการที่มันทุกข์อยู่และผู้ที่เข้าไปเป็นเจ้าของทุกข์เนี่ยคือใครมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเป็นใครดูไปดูไปดูไปมันจะเพลิน เพลินในการศึกษาพิจารณาวิเคราะห์ การปฏิบัตินี่ก็เลยกลายเป็นความเพลิดเพลินไปเลยไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรเลย ก็จะเห็นว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีตัวผู้ทุกข์ ชัดเจนมากเลยครับพระ พุทธภาษิตพุทธพจน์ตรงนี้ว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นคือมันเป็นสภาวะ ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์หามีอะไรไม่แต่พวกเราว่าในทุกข์นั้นมีเรา เป็นผู้ทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลาดูละเอียดเข้าดูลมหายใจละเอียดเข้าแล้วทุกข์นะ ถ้าผู้ใดเห็นทุกข์นี่เอาความทุกข์นั้นมาดู ตามดู นั่งดูนอนดูยืนดูเวลามันทุกข์จะจัดกินข้าวอยู่ก็ทุกข์ อะไรอะไรไปทุกข์ไปหมดเลยมันละเอียดแต่ถ้ามันพลิกล็อก พลิกล็อกคือสมาธิเคลื่อนไปสติเคลื่อนไปทุกข์เหล่านั้นก็หายไปโดยเราไม่รู้เลยก็เป็นธรรมดาเอง ถ้าเห็นทุกข์อันนี้ละเอียดละเอียดตามดูตามดูจนไปเห็นคำถามคำตอบมันเองความทุกข์นี่ครับวับหายไปตั้งอยู่ไม่ได้ไหลหนีเป็นนิโรธธาตุหลังจากนั้นมรรค ก็ชัดเจนคือความแน่ใจในปฏิปทาของตนเองการปฏิบัติว่าแม่นแล้วบัดถูกแล้ว เราทำมานี่มันถูกแล้วถ้าไม่ถูกความทุกข์ชนิดนี้มันจะหายไปได้อย่างไรถ้ามันเกิดทุกข์มาอีกเราจะทำอย่างนี้อีก เพราะนั้นท่านจึงเรียงลำดับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคจึงมาอยู่ที่หลังนิโรธ คือหนทางจะชัดเจนมั่นใจในปฏิปทาตนเองชัดเจนเมื่อความทุกข์นั้นดับลงในการปฏิบัตินั้นอย่างถูกต้อง ดูให้ดีๆ ดูให้ดีๆทีนี้ถ้าเกิดความสุข นั่งไปแล้วมันเบา มันเย็นแข้งขาอะไรมันก็ไม่ปวดบอกให้เลิกมันก็ไม่อยากเลิก มูสิลุกไปใส่มันก็ไม่อยากลุกได้มันมันเสียดายครับตรงนี้ระวัง ต่อไปความความสุขนี้เมื่อมันเปลี่ยนไปมันจะเป็นทุกข์ มันก็เป็นเครื่องมือให้เราไปเห็นทุกข์เองนั่นแหละสุขเนี่ย คือกันกับคนบ่มีเงินจักบาท อยู่ดีๆเก็บหอมรอมริบขึ้นมาเลยได้เงิน ไปค้าไปขายร่ำรวยขึ้นมาได้เป็นล้าน ตรงนี้ มีความสุขเสพเสวยเงินเป็นล้านอยู่ดีๆเงินล้านหายไปเขามาลักไป เขาขโมยไปตรงนี้ทุกข์ใหญ่หลวงเลยทุกข์ยิ่งกว่ายังไม่เคยมีเงิน สักบาท แต่ก่อนไม่มีเงินสักบาทเนี่ย ก็ว่าทุกข์ยังไม่ทุกข์เท่ากับมีเงินล้านแล้วเงินล้านมันหายไป คนที่ทำความเพียรยังไม่พบความสุขอะไรเลยก็ทำไปด้วยความทุกข์ยากลำบากแต่พอจิตเริ่มได้พบกับความสงบโศกละเอียดปานีตลงไปเนี่ยเย้แต่ต่อมาแล้วมันหายไป มันหายนะมันเปลี่ยนไปตรงนี้จะเกิดความทุกข์ ทุกข์มากๆเลยเสียดายมัน เพราะนั้นในสมัยพุทธกาลนั้นพระโคธิกะใช่ไหม โคธิกะนี่ทำฌานอย่างนี้ให้เกิดขึ้น ถึงเจ็ดครั้ง เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแม่มีความสุขเหลือเกินแล้วมันก็หายไปมันเปลี่ยนไปมันเสื่อมไป มันหายไปเสียดายมากเป็นทุกข์มากทุกข์ยิ่งกว่ายังไม่เคยได้พบ เสียดายสภาพนั้นก็ตั้งใจทำความเพียรอีก เกิดขึ้นมาอีก ดีใจกับความสุขอันนั้นแล้วมันก็เสื่อมไปอีกท่านก็เสียใจทุกข์อีก ทำไปถึงหกครั้งครั้งที่เจ็ด มันก็เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นปั๊บ ฆ่าตัวตาย ย่านมันเหีย กลัวมันจะเสื่อมซะก่อนก่อนที่มันจะเสื่อมนี่ตาย ตายในขณะที่จิตดำรงอยู่ในฌานเนี่ย มันจะไม่ได้หายไปไหนไปสู่พรหมโลกเราจะรีบตายก่อนที่มันจะเสื่อมเดี๋ยวมันจะเสื่อม เสื่อมแล้วมันเป็นทุกข์ตอนนี้มันมีสุขตายซะก่อน ก็ ไปเอาไอ้สัตรา เชือดคอตนเองปั๊บคอพับ ตาย แต่ว่าในขณะจะตายนั้นน่ะ พอเชือดปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ตายทันที จิตนั่นน่ะมันไม่ได้ตายปั๊บไปทันทีมันยังไปอีกไกลอยู่เวทนาก็บีบคั้นเป็นทุกข์ ในขณะที่เกิดเวทนาจิตที่มีกำลังเป็นฌานก็เอามาเพ่งทุกข์ทีนี้ เอามาเพ่งดูทุกข์ ทุกขเวทนาเนี่ย ทุกขันเจเวทนังเวทยะมีติปชานติเสวยเวทนาเป็นทุกข์ก็ทราบชัด ตรงนี้สาอนิจจาติอนัชโชสิตาติ ไม่เที่ยงทุกข์นี่ไม่เที่ยงไม่น่าเพลิดเพลินไม่น่ายินดี หลังจากนั้นก็เห็นเวทนาที่จะถึงที่สุดลงพร้อมกับชีวิต จึงบอกว่า ชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยมีติปชานติเสวยเวทนาถึงที่สุดแห่งชีวิตทราบชัดว่าเวทนาถึงที่สุดแห่งชีวิต จิตไม่ยึดมั่นในเวทนาไม่เอาโลกนี้ไม่เอาโลกไหน วิญญาณก็อัสดงท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ในขณะที่สิ้นใจตายพร้อมกับการบรรลุธรรม โดยอาศัยอำนาจฌานตัวนั้นที่มีพลังแห่งสมาธิเพ่งดูความเจ็บปวดจากคมแห่งสตรา พอตายปั๊บ พระทั้งหลายก็ไปแจ้งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามาดูเห็นคอพับเลือดไหล แต่เห็นควัน เห็นควันเป็นกลุ่มลอยฟ่องอ้อยอิงควันเป็นกลุ่มพวยพุ่งไปตรงโน้นตรงนี้ พระพุทธเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายเธอเห็นควันไหมควันไฟที่ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มลอยฟ่อง ไปมานั่นเธอเห็นไหมภิกษุทั้งหลายบอกเห็นน่าอัศจรรย์ นั่นคืออะไร พระพุทธเจ้าว่าภิกษุทั้งหลายนั่นคือมาร มารผู้มีบาปกำลังตามควานหาวิญญาณของโคธิกะ ว่าวิญญาณของโคธิกะนี้ไปไหน มารตามหาวิญญาณว่าฆ่าตัวตายแล้ววิญญาณไปไหน แต่มารไม่สามารถค้นพบวิญญาณ ของพระอาเสขะนั้น เป็นสถานที่มารตามเข้าไปไม่พบ เพราะวิญญาณนั้นได้อัสดงลงแล้ววิญญาณังอัตถังขมาขมา วิญญาณอัสดงไม่ตั้งอยู่ในโลกนี้ไม่ตั้งอยู่ในโลกไหนไม่ตั้งอยู่ในระหว่างโลกทั้งสองเป็นวิญญาณที่อัสดงลงวิญญาณที่บริสุทธิ์หลุดออกไปจากวงจรแห่งสังสารวัฏแล้ว มารที่ไหนจะตามพบ อันนี้เล่าให้ฟังว่าความสุขเนี่ย เมื่อเราได้พบความสุขในสมาธินั้น ก็เป็นความสุขเพื่อจะเป็นเป็นสิ่งที่ให้เห็นความทุกข์ของอริยสัจ เอาล่ะทีนี้เรามาย้อนมาดูการเจริญสมาธิ ภาวนาแบบอานาปานสติ บางท่านนะ บางท่าน อาจจะไม่ถูกกันก็ได้นะ บางท่านอาจจะไม่ถูกกันในการดูลมหายใจเนี่ย คือเดี๋ยวนี้เรามีเป้าหมายใหญ่ อยู่ตรงที่สติปัฏฐาน สติปัฏฐานนี้เป็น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 เครื่องมือ เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือเจริญ วิปัสสนา ไม่มีพิธีรีตอง ถ้าทำอย่างอื่นมันมีพิธีแต่ถ้าเจริญสติปัฏฐาน ไม่มีพิธีรีตอง ตรงไหนมีกาย เราก็เจริญสติปัฏฐานกายานุปัสสนาได้ตรงนั้นมีเวทนามีความสุขความทุกข์ขึ้นมาเวลาใดเวลานั้นก็เจริญ สติปัฏฐานเวทนาสติปัฏฐานได้ มีจิตอยู่ตรงไหนก็เจริญ จิตตานุปัสสนาได้มีธรรมารมณ์มีธรรมอะไรเกิดขึ้นสภาวะธรรมในจิตตรงไหนก็เจริญได้เพราะนั้นสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสติปัฏฐานที่พุทธเจ้าว่าทางอันเอกทางอันเดียวเป็นที่ดับสูญแห่งความโศก เป็นทางไปสู่ความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เนี่ย พวกเรามีหมดแล้วเครื่องมือ การดูลมหายใจเนี่ย ก็เป็นการดูสติปัฏฐานนั่นแหละ ดูลมเข้าดูลมออกนี่เป็นการดูกาย ดูลมยาวดูลมสั้นดูลมระงับ แล้วก็ทำลมหายใจให้ระงับไปสี่ขั้นตอนแรกที่เราสวดมาเนี่ยเป็นการดูกายในกาย ถ้าถ้ามันลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงสงบลงมันจะเห็นกาย หายใจเบาๆกายกระเพื่อมรู้จักหมดเลย นั่งละเอียดตัวโยกไปโยกมาก็รู้มันดิ้นไปดิ้นมาไหนก็รู้ถ้ามันละเอียดมันสงบมากกว่านั้นจิตมันก็ มันเปลี่ยนวิถีจากข้างข้างนอกมันจะเข้าไปสู่ข้างในมันก็ตกวูบเข้าไปสู่ภวังค์ ภวังค์แล้วมันก็ไปไปเป็นวิถีใหม่เป็นเอกาทิภาโวเป็นจิตอันเดียวโผล่ตื่นเด่นอยู่ภายใน คือมันเข้าไปแล้วเขาใช้คำว่าเข้า เมื่อมีเข้าก็มีออกฌานแปลว่าเพ่ง เมื่อเข้าไปในฌานก็หมายความว่าจิตเข้าไปในตัวอาการเพ่ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงมีคำว่าเอกัคคตา เมื่อออกมาจากสภาพนั้น ก็จะเห็นละเอียดเข้าไปอีกเอาจิตสภาพนั้นมาพิจารณา ทีนี้บางคนไม่ถูกกันกับการดูลม มีอีกนะ วิธีที่จะที่จะใช้ ปุณะจัปรังภิกขเวยังมีอีกภิกษุ ยังมี คือถ้าดูลมหายใจแล้วมันไม่สงบมันอึดมันอัดมันดูยาก เอาใหม่ มีอีก อิริยาบัพพะ ดูอิริยาบถตอนนี้ช่วยฟังช่วยฟังหน่อยบางคนอาจจะไม่ถูกกันกับดูลม นั่งเฉยๆรู้ว่าตนเองนั่งก็พอ สร้างสติสัมปชัญญะดูลามเลียเขาเคลียอยู่กับอิริยาบถเหมือนดูคนอื่น นิสินโนวานิสินโนหิปชานติเธอนั่งอยู่เธอก็ทราบชัด ว่าเรานั่ง ให้จิตมันนั่งอยู่กับเจ้าของนี่ บ่ต้องดูลมดูแรงยังได้บัดนี่ นั่งหลับตามือแต่กับเบิ่งให้หู้ว่านั่งนั่งนี่เฮานั่งอยู่นี่ ยืนยืนขึ้นทิโตวาทิโตมหิปชานติยืนขึ้นก็ทราบชัดว่าเรายืน ยืนโจโลยืนเบิ่งซื่อๆใช้สติ ดู คือเอากระซุมกวบหัวเนี่ย ดูตนเองตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างดูข้างล่างขึ้นข้างบนดูข้างหน้าข้างหลัง เหมือนดูคนอื่นฮะหมอนี่ยืนแล้วเว้ยว่าซั่น หมอนี่ยืนแล้วว่าซั่น เดิน บาดเนี่ย เวลาเดิน เธอก็ทราบชัดว่าเราเดินเดินไปเดินมาเอาสติเอาตาในเอาผู้โหด เบิ่งเจ้าของยางไปยางมาคือเบิ่งผู้อื่นเนี่ยเนี่ยหมอนี่ยางแล้วเว้ยบาดเนี่ยว่าซั่น จอบเบิ่งเจ้าของ บางคนอาจจะถูกกันนะ ยืนเดินนั่งนอนเวลานอนก็ทราบชัดว่าเรานอน เอาสติสัมปชัญญะโผล่อยู่กับอิริยาบถของกายเคลื่อนไหวกันมันนั่งมันนอนมันยืนมันเดินไม่ต้องไปว่าอะไร หลับตาดูเรานั่งไว้ดูสภาพอาการนั่งอยู่ตรงนี้ หรือลืมตาดูก็รู้ว่านั่งอยู่ตรงนี้บางคนอาจจะดีกว่าการดูลม อาจจะเบาสบายไม่ง่วง บ่อยากนอนก็ได้ได้นี่ ขันดูลมหายใจมันมีแต่อยากนอนอยากนอนแต่เศร้าดูซะ เลิกดูลมหายใจแล้วกันนั่งดูตนเองนั่ง เออนี่เด้หมอนี่นั่งอยู่นี่เว้ย แต่ยืนยืนให้มันดู เดินให้มันดูเอาสติสัมปชัญญะดู มันอาจจะเบา มันอาจจะไม่บีบคั้นมันอาจจะถูก ทีนี้ถ้าอย่างนี้ยังไม่ถูกอีก ปุณะจะปรังภิกขเวยังมีอีกว่าท่านพระพุทธเจ้าว่าปุณะหลายได้มวยพระพุทธเจ้า ยังมีอีกภิกษุยังมีอีก ปุณะจะปรังภิกขเวยังมีอีกภิกษุ ทีนี้ดูอะไร สร้างความรู้สึกในการเคลื่อนไหว สัมปชัญญะบัพพะ สัมมัญชิเตปสาลิเตสัมปชานการีโหติอโลกิเตวิโลกิเตสัมปชานการีโหติอภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานการีโหติ ไม่ต้องพูดก็ได้ภาษาบาลีแปลว่าตอนนี้ไม่อยู่เฉยๆสมมติว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยมันง่วงมันไม่สงบนั่งโยกให้มันดู แต่ว่าจะโยกคือผีบาเลยแต่โยกมีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะสัมที่บอกว่าสัมปชานกาลีสร้างความรู้สึกตัว อย่างสมมติว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ เราค่อยๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างนี้โยกดูอย่างนี้ เอาสติสัมปชัญญะรู้อยู่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าทำให้ละเอียดนี่รู้นะ เพียงแต่เอามือขึ้นอย่างเนี้ย มันมันถ้าจิตมันละเอียดเข้าสติสัมปชัญญะละเอียดมันมันหนาแน่นไปหมดเลยอากาศเนี่ย เหมือนเอามือแย่ลงไปในน้ำเนี่ย เวลาหยุดตึ๊บหัวใจเนี่ยตึ๊บ จิตก็รวมกันสงบให้อย่างเงี้ย ทำมาอย่างนี้ค่อยๆแม่นไผเป็นผู้สั่งให้มันไปเนี่ยเบิ้งมันเข้าไปเอง ใครเป็นคนสั่งให้มันเคลื่อนมันไว้เนี่ยดู ค่อยๆทำอย่างละเอียดละเอียดก็จะเห็นว่าไอ้ที่มันไปนี่มีผู้สั่ง ตัวผู้รู้ห่อหุ้มไปหมดเลย บางคนโหกันนะ ทำไปทำไปนี่ลมหายใจก็ละเอียดเองพอมาจ้องตรงนี้ลืมลมหายใจนะเอาไปมาดับพรึบเหมือนกัน จิตตกก็ไปสู่ภวังค์พรึบไปเปลี่ยนเป็นวิถีใหม่ไปเด่นอยู่ในก็มี มีอย่างนี้ก็ได้ อย่างสมมติว่าเรานั่งอย่างนี้ เอ๊มีแต่ง่วงนอนเว้ย มีแต่ฟุ้งแต่ปรุงเว้ยไม่สงบเว้ยอึดอัดเว้ย พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรปุณะจะปรังยังมีอีกปุณะจะปรังยังมีอีกแนวใดมันจะถือกับเฮาเนี่ย ก็ลอง ทีนี้ก็ลองลองโยกดู ตอนนี้สร้างสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะทำอะไรทีนี้จะกระพริบตา รู้ซะก่อน อย่าให้มันกระพริบเองโดยธรรมชาติ จะกลืนน้ำลายก็รู้ ละเอียดตรงนี้ว่าเธอจะดื่ม จะลิ้มจะเคี้ยวจะกลืน อุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานะการีโหติตัวนี้แม้จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ละเอียดเลยที ของเราไม่มีนอกไม่มีใน คือไม่มีอะไรปิดบังอำพรางหลักธรรมที่จะนำออกเสียจากทุกข์เราได้แสดงแก่เธอทั้งหลายแล้วเป็นอเนกปริยาย เธอจงมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่ระลึก อย่าพากันมีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งมีอย่างอื่นเป็นที่ระลึกถึง จงทำตัวของตัวเองให้เป็นที่พึ่งอัตตทีปาอัตตสรณา อนัญญทีปาอนัญญสรณาอันนี้ตอกย้ำจนถึงวันตายให้เรามีตนของตนนี้เป็นที่พึ่ง แล้วก็ให้มีธรรม เป็นที่พึ่งคือทำตนให้มีธรรม ทำให้ธรรมะมีในตนแล้วก็จะมีที่พึ่ง พระอานนท์ได้ฟังก็รู้สึกจะน้อยใจ ว่าเดินตามหลังของพระองค์ตลอด องค์อื่นบวชมาไม่กี่วันกี่เดือนเป็น พระอรหันต์ไปแล้วแต่เรานี้จนพระองค์จะปรินิพพานจากไป ก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลย ร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้า ต่อมาอีก พระภิกษุทั้งหลายมีจำนวนเป็น ไม่น้อยเลยที่คอยเฝ้า ห้อมล้อมพระศาสดาจะไปไหนก็ไป ว่ากันว่ามีประมาณเจ็ดร้อยอยู่กลุ่มหนึ่ง ห้อมล้อมพระศาสดาร้องห่มร้องไห้ห้อมล้อมอยู่ตรงนั้นแหละล้อมหน้าล้อมหลัง ลำพึงลำพันตีอกชกหัวน้อยอกน้อยใจว่าเรายังไม่บรรลุธรรมพระศาสดาก็จะ ปรินิพพานจากเราแล้ว แล้วต่อมาพระ สาวกประเภทอริยบุคคล ถึงขั้นที่เป็นพระอรหันต์แล้วนี่ ก็จะปรงธรรมสังเวชถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายทั้งปวงดูเถิดมหาบุรุษผู้เป็นที่พึ่งแก่โลกก็ยังต้องลาลับแตกสลายทำลายไป นี่เราดูดูนะสาวก สองประเภท ประเภทหนึ่งร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญห้อมล้อมอยู่ตรงนั้นแหละ อีกประเภทพระอรหันต์พระอรหันต์นี่ท่าน สังเวชสลดใจไม่ร้องห่มร้องไห้หรอกถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร ต่อมาก็มีอีก กลุ่มหนึ่ง ในพวกเราเนี่ยสังเกตดูก็ได้ในประเทศไทยนี่แหละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตามใจที่นับถือพุทธศาสนาในวันเช่นนี้ เราจะแยกออกได้ว่าจะมีคนอยู่ สามประเภทสาวกพระพุทธเจ้าสี่ประเภทเอาเพิ่มให้ ประเภทที่สามนี้ พอเพื่อนร้องห่มร้องไห้ก็ไปบอกว่าร้องไห้ทำไม ดีแล้วที่ตายนะนะ สาธุอยากให้ตายตั้งนานแล้ว ท่านผู้นี้มีพระชนมายุอยู่มีชีวิตอยู่ ทำอะไรก็มีแต่ผิดไอ้นู่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดจุกจุกจิกจิกกระดุกกระเดี้ยไม่ได้ สาธุดีแล้วที่ล้มหายตายไปจะมาร้องห่มร้องไห้ทำไมบัดนี้เราอยากจะทำอะไรก็ทำได้ตามตามใจไม่มีใครมาว่ามากล่าว นี่สาวกประเภทนี้ ส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่าเองด้วยพูดแล้วผู้เฒ่าอย่าพากันโกรธนะเพราะพวกเราเป็นแต่ผู้เฒ่า ภิกษุบวชเมื่อแก่ บวชเมื่อแก่สุภัททวุฒิภิกษุเฒ่า เป็นลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะ เมื่อหมู่คณะ เดินทางมากับท่านอาจารย์คือพระมหากัสสปะ ได้ข่าวว่าพุทธเจ้าไม่สบายทรงประคันธ อาพาธในประคันธิกาพาธก็จะมาเยี่ยม พอดีท่านประหลาดใจเห็นบุรุษคนหนึ่ง